สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้แชมป์ ยู ซี แอล ครับหรือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถ้วยยุโรปที่มีศักดิ์ศรีใหญ่โตที่สุดและเงินรางวัลมากที่สุดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ เปแอสเชนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทีม แชมป์ลีกเอิงจากฝรั่งเศสครับ ชนะ หรือว่าสนุกอยู่ข้างเดียว ใช่ว่าเกมเคยถามว่าเกมเมื่อคืนสนุกไหมสนุกฮะแต่ว่ารู้สึกสนุกอยู่ข้างเดียวนะฮะ ถล่มใช้คำว่าถล่มระเบิดถังขี้ งูใหญ่ กลายเป็นงูเขียวไปเลยเมื่อคืนนี้ โอ้โหปารีสระเบิดฟอร์มแบบ เป็นรอบชิง ยู ซี แอล ที่ว่าผมว่าแม่งเละสุดนะมั้งผมเคยจำได้ที่เคยดูเนี่ยก็คือเละสุดก็ตอนที่แมนยูเจอบาร์ซ่ามาถล่ม น่าจะใช่นะแมนยูมาถล่มบาร์ซ่าถึงเวมบลีย์อ่ะหลายหลายลูกอยู่อ่ะแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าจะเยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจำจำได้นะในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยิงกัน ห้าลูกโอ้โหและการเป็นการยิงกันฝ่ายเดียว มันโอ้โหทำให้ดูแบบ ดูชื่อชั้นนะมันใกล้เคียงไงแต่เวลาลงสนามขึ้นไปแล้วแม่งปารีสเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับก็ทำให้เป็นแชมป์ครั้งแรกไปของปารีสแซงต์แชร์แมงครับส่วนอินเตอร์มิลานก็ไม่สามารถที่จะหาดาวดวงที่สี่มาได้ก็ต้องอกหักหรืออกหักแบบเจ็บช้ำชอกช้ำระกำใจจริงๆ ห้าศูนย์ ในแมตช์ชิงคากรุงเบอร์ลินเยอรมันเลยนะครับก็ยินดีกับเปแอสเชด้วยนะครับแต่ว่าคนที่เศร้าก็น่าจะเป็นไอคนที่ย้ายไปจากเปแอสเชย้ายไปอยู่เรอัลมาดริด <laughs> ประธานเป้มีภาพภาพหนึ่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงในในในบ้านฟ้าละกัน โอ้น่าสงสารเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับเรื่องของวันนี้อ่านะก็วันนี้จะเป็นวันหยุดนะครับก็ ฝากไว้ด้วยสินค้าที่มีขึ้นมาในช่องนะทั้งเป็นสินค้าก็จะมีคำว่าสินค้ากดเข้าไปดูได้ก็จะมีสนับสนุนอยู่ สี่ห้า ตัวนะครับเข้าไปดูแล้วก็มันจะเชื่อมลิงก์มากับทาง Shopee เลยที่เขาจับมือกันกับ YouTube นะให้ผู้ได้ให้ทางพวกยูทูบเบอร์ได้ทำมาหารับประทานนะมีช่องทางเพิ่มถ้าใครสะดวกก็จิ้มเข้าไปราคาจะถูกกว่าปกตินะครับแล้วก็ อาจจะมีสินค้าที่ว่าท่านชื่นชอบผมก็จะปักเข้าไปในนั้นละกันนะครับรวมถึงหมูกระจกไร้ป้ายหมูอ่าหมูกระจกไร้พ่ายหมึกแก้วคลาสสิกปาเต้ครับน้ำยำ Ohepe นะแล้วก็รวมถึงทีมงาน เอ เอ ยู ที เบก็ยินดีเหมือนเดิมนะครับทักทายกันมาทาง ไลน์ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี จะปักไว้ในช่องเพิ่มเติมคำอธิบายละเรียบร้อยก็ทักทายกันมานะอ่ะก็อย่างที่บอกครับเมื่อคืนสนุกอยู่ฝั่งเดียวนะก็ ยินดีด้วยเพราะว่าฟอร์มพี่แกแต่ละตัวเหลือล้นจริงๆทั้งดูเอทั้งคิชชาทั้งอะไรพวกเนี้ยโอ้แยนซอมเมอร์ประตูที่เหนียวๆของอินเตอร์ว่าเหนียวๆเมื่อคืนนี้ไม่ไหวกองหลังอินเตอร์ความเหนียวเมื่อคืนนี้หายไป <laughs> หายไปหายไปมากแต่ว่าต้องชมการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของทางปารีสด้วยและเฉพาะเขาได้เล่นเกมโต้กลับโคตรคมเลยแม่งนะจังหวะที่อินเตอร์จะต้องเอาคืนเอาคืนน่ะเจอปารีสสวนนะครับแล้วก็สวนแบบคมๆเจ็บๆห้าลูกแต่ละดอกนี่แม่ง โอ้โหเจ็บช้ำฝังในจริงๆอ่ะก็ยินดีกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยแล้วกันนะครับของเราก็นะปีหน้าค่อยว่ากันถึงหลับถ้วยนี้ก็เราก็ได้กลับไป มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับอ่าเมื่อวานก่อนนี้เมื่อวานนี้ที่ผมเอาตัวเลขหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านยูโรเออหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านปอนด์มาให้เนี่ย อันนี้เป็นเงินรางวัลแต่ละรอบนะครับพี่น้อง เป็นเงินรางวัลแต่ละรอบที่เรา ได้มาจาก ยู ซี แอล ครับยังไม่รวม นะเขาจะปิดกันวันนี้แต่ว่าตัวเลขคงจะเปิดเผยกันอีกไม่กี่วันแหละยังไม่รวม matchday นะครับ ยังไม่รวมค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดนะ ซึ่งเราได้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศสี่ทีมสุดท้ายเนี่ย มันก็ทำให้มีแมตช์แล้วก็แมตช์รอบรองชนะเลิศเป็นเป็นแมตช์ที่ขายได้ ค่าลิขสิทธิ์สูงอันนั้นเดี๋ยวเราจะได้มีส่วนแบ่งอีกเพราะฉะนั้นรวมๆนะพี่น้องนะ รวมๆแล้วในปีนี้เงินรางวัลทั้งจากพรีเมียร์ลีกรวมทั้งเงินรางวัลสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเราเฉียดเฉียดสี่ร้อยล้าน เฉียดเฉียดนะครับถือว่าเป็นปีที่เรามีผลประกอบการที่แต่ว่ามันก็จะต้องมีเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับไม่ใช่มาสี่โอ้ได้มาสี่ร้อยล้านเพียวๆมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยอย่างร่มแมตช์ดง matchday เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ค่าไฟค่าเจ้าหน้าที่ค่าดำเนินการนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็จะมีค่าเดินทางต่างๆนะมันก็ต้องมีนะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นรายรับเนี่ยก็จะประมาณเกือบสี่ร้อยล้านแต่ก็อย่าลืมเรื่องของรายจ่ายด้วยละกันนะครับเพราะฉะนั้น มีการคาดการณ์ว่าในปีหน้า สถานการณ์ฐานะการเงินของเรื่องของ พี เอส อาร์ ของ Arsenal จะดียิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราขายนักเตะ homegrown ของเราสองคนนะไม่ว่าจะเป็นเอมิลสมิธโลครับและก็รวมถึงเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียเงินสองก้อนนั้นนะรวมกันก็ประมาณเกือบหกสิบล้านนะครับหกสิบล้านปอนด์ สามารถนำไปโปะในระบบ พี เอส อาร์ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นนักเตะ homegrown ของเราเพราะฉะนั้นถึงเข้าใจนะว่านักเตะจาก Academy นักเตะที่เป็น homegrown ท้องถิ่นอะไรพวกนี้เวลาเราขายแล้วเงินต่างๆนี่จะเป็นเงินแบบเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะนำไปโปะตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ปีหน้าสถานการณ์ของเราดีขึ้นแน่ๆครับทีนี้มันก็โยงมาถึงเรื่องของขาเข้าที่เรากำลังลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อแต่ผมก็อย่างที่บอกนะครับลุ้นอย่างมีสติลุ้นอย่างสนุกแต่ก็ยังมีพวกหัวร้อนไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่แม่งตลาดยังไม่เปิดเลยตลาดจะเปิดวันนี้นึกออกป่ะ ตลาดซื้อขายอย่างเป็นทางการจะเปิดวันนี้ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งจูนอ่านะให้เข้าใจกันด้วยนะครับอะไรอะไรที่มันถึงจะเป็นทางการได้แต่ว่าระหว่างที่จะเปิดเป็นทางการเขาก็มีการพูดคุยเขาก็ได้มีการดิวมีการตกลงอะไรกันมาแล้วนะไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอให้วันที่หนึ่งไว้วันที่หนึ่งอ้าวพอวันที่หนึ่งตลาดเปิดกูเพิ่งเริ่มคุยเป็นการทำงานที่แบบน่าตบกระโหลกอย่างนั้นนะครับการทำงานเขาคุยกันมาเบื้องต้นแล้วอย่างรายของเราตั้งแต่บางคนเราคุยกันมาสามปีแล้วพี่น้อง คุยกันมาสามปีแล้ว นะเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเพราะนั้นพวกเราต้องอย่าหัวร้อนก็ยังมีเขาแบบโอ้โหอย่างนี้แหมดูคลิปให้จบก่อนนะดูคลิปให้จบก่อนแล้วก็แนวทางในการติดตามอ่ะบอกไว้หมดแล้วแต่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่อยากจะเป็นคนหัวร้อนอยากจะเป็นคนเจ้าอารมณ์อยากจะเป็นคนที่อยากได้ของแล้วไม่ได้ดั่งใจต้องตีอกชกลมลงไปเด้งกับพื้นก็ตามใจ <laughs> นะครับแล้วแต่ที่สะดวกนะกันอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมีอะไรที่ชัดเจนเมื่อวานนี้มีการ compare กันละวาง วิกตอร์เยลเคเลสครับกับเบนจามินเชสโก้แบบพี่น้องชื่นชอบไว้เข้ามาเข้ามารีวิวกันเข้ามาชมกัน หกพัน กว่าโหขอบคุณมากๆนะอ่ากราบงามๆเขาเรียกว่ากราบงามๆนะนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันถือว่าเป็นการเปิดซีซั่นสี่ที่ค่อนข้างสวยเปิดซีซั่นสี่มาสี่วันเนี้ย ตัวเลขยอดวิวต้องโอ้โหน่าชื่นใจจริงๆครับเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เข้ามาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ คลิปของเมื่อวานนี้เข้ามา หกพัน กว่าช่องเล็กๆได้ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เนี่ยผมก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องนะแล้วก็ผู้ติดตามเมื่อวานก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ลุ้นกันมิถุนายนเนี้ย นะเดือนจูนเดือนเนี้ยว่าเราจะ subscribe ถึง หนึ่งหมื่น ไหม <laughs> ลุ้นได้ถึง หนึ่งหมื่น เพราะตอนนี้ เก้าพันหกร้อย ปริมๆนะครับก็ลุ้นกันได้ถึง หนึ่งหมื่น แล้วกันก็อย่างที่บอกตั้งใจทำช่องแหละมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นแบบคนดังคนเดิงอะไรที่เขาจะออกจอยไม่ผมก็ทำผมแบบมาเนี้ยนะครับนะอ่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่เรา compare กันแล้วนะครับในเรื่องของทั้งวิกตอร์โยเคเลสกับเบนจามินเชสโก วันนี้ความชัดเจน ค่อนข้างออกมา ออกมาให้เราได้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ Arsenal อันนี้เป็นข่าวแล้วเป็นการวิเคราะห์ของผมนะเหมือนกับเราได้เลือกแล้วหรือเปล่า เรามีทรงแล้วหรือเปล่าว่าเราจะเอาใคร ผิดถูกเดี๋ยวไปว่ากันตอนชูเสื้อ นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์และวิเคราะห์จากมันสมองอันน้อยนิดของข้าน้อยนี่แหละนะ มีข่าวว่าตอนนี้ทั้งอันเดรียเบต้าและในรายของพี่มิเกลเดต้ามีความเห็นตรงกันนะครับว่าเราจะเลือกคนใดคนหนึ่งและคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เราจิ้มแล้วนะจากที่ทั้งสองมีความเห็นอาจจะไม่ตรงกัน ในเรื่องของว่าฉันเอาคนนี้อีกคนจะเอาคนนี้อ่าก็มีเหตุผลอะไรมารองรับกันซึ่งกันและกันหลายๆอย่างจนกระทั่งล่าสุดดูเหมือนว่าข้อตกลงของบิ๊กบิ๊กใน Arsenal จะ มีความเห็นไปในทางทิศทางเดียวกันก็คือเรื่องของศูนย์หน้าอาร์เบไลซิกชาวสโลวาเนียนะครับเบนจามิน เชสโก เพราะอะไรเดี๋ยวมาคุยกันนะครับมาในเรื่องของวิกตอร์เยโคเลสก่อนที่ทำไมถึง ถึง อ่า มันจะไม่ใช่ หลายกระแสเขาบอกว่าวิกตอร์เยโคเลสนะครับโอเคถึงแม้ว่าในฤดูกาลล่าสุดจะยิงประตูได้เยอะ นะฤดูกาลล่าสุดของวิกตอร์เยโคเลสครับลงไปเล่นทั้งหมดเนี่ย ยิงไปห้าสิบสองเม็ด นะยิงไปห้าสิบสองเม็ดแล้วก็ทุกรายการนะเอาทุกรายการนะครับ ลงเล่นห้าสิบสองเกมยิงไปห้าสิบสี่เม็ดอ่านะเอาแบบตัวเลขเป๊ะๆเลย ลงเล่นห้าสิบสองเกมยิงไปห้าสิบสี่เม็ดและ ทำแอสซิสต์ไปได้สิบสามลูกอันนี้เอาในรายของโยเคเลสก่อน มีการวิเคราะห์กันว่า ตัวโยเคเลสเนี่ยซึ่งตอนนี้อายุยี่สิบหกถามว่ากำลัง peak ไหมกำลัง peak แน่นอนเลยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยกำลังแบบกำลังแบบโหสุดสุดสุดลิ่มเลยอ่ะนะครับแต่ว่าทางสายเขามองว่า โยเคเลส ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากมายนัก ว่าคุณจะเป็นของจริงและจะมาเล่นให้กับ Arsenal ได้อย่างที่คุณเล่นกับโปรตุเกสไหม พูดแบบตรงๆลีกโปรตุเกสไม่ใช่เป็นลีกหลักของยุโรป อันนี้เราไม่ได้ขิงนักเตะเราไม่ได้ขิงลีกเราไม่ได้ขิงขิงทีมเราพูดถึงหลักความจริงนะครับ มีมีอย่าลืมนะ Arsenal เขาส่งแมวมองไปดูถ้าเผื่อเขาสนใจคนไหนเนี่ยเขาไปมองดูทุกอาทิตย์ด้วย ว่าเล่นเป็นยังไงเขาบอกว่าลีกโปรตุเกสโดยเฉพาะทีมระดับล่างที่เจอกันเนี่ย ปล่อยพื้นที่ให้วิกตอร์เยลเคเลสมากมายเหลือเกินนะครับมากมายจริงๆจนทำให้นักเตะมีความรู้สึกว่าเล่นได้แบบสบายๆนะเล่นได้แบบสบายๆย้ำอีกครั้งนะครับลีกโปรตุเกสไม่ได้เป็นลีกหลักของยุโรปนะเพราะฉะนั้นการที่เขาทำเนี่ย จากสถิติทั้งหมด สามถึงสี่ ปีที่ผมเมื่อวานนี้ผมให้ดูอะนะตัวของโยเคเลสนะครับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ตอนนั้นไปเล่นไปยืมตัวไปสวอนซีนะครับ หลังจากนั้นมาเล่นในโคเวนทรี แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เล่นในโคเวนทรีแบบเต็มๆเลย นะ แต่ว่าเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเดอะแชมเปี้ยนชิพถามว่า คุณภาพ ก็ นะ เอาพละกำลัง <laughs> ต้องพูดว่าเอาพละกำลังวิ่งเข้าบทบี้ขยี้กันนะ ยิงให้โคเวนทรี สิบแปด ประตูขณะที่ฤดูกาล ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เล่นให้โคเวนทรีอีกครั้งหนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบสอง ประตู แต่หลังจากนั้นเมื่อไปอยู่ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยิง สี่สิบสาม แล้วก็ปีล่าสุดยิง ห้าสิบสาม ยิง ห้าสิบสอง เขาเลยมองว่า ตัวเบนจามินเชสโก ตัวของวิกตอร์เยโคเรสเนี่ยยัง ไม่ใช่โจทย์ที่จะตอบให้กับ Arsenal ด้วย หนึ่ง สไตล์การเล่น นะครับ หรือว่า ถ้านักเตะคนหนึ่งมา ถ้านักเตะคนหนึ่งมา นักเตะจะต้องมาเข้ากับระบบที่พี่ต้าวางไว้ หรือเมื่อนักเตะคนใดคนหนึ่งมา พี่ต้าจะต้องเปลี่ยนระบบเพื่อให้เข้ากับนักเตะคนนั้น ฟังผมชัดๆนะ ถ้าเราได้นักเตะคนหนึ่งมา นักเตะจะต้องปรับตัวเข้ากับระบบของพี่ต้า หรือเมื่อนักเตะคนใดคนหนึ่งเข้ามา พี่ต้าจะต้องปรับระบบให้เข้ากับนักเตะ นึกออกไหม ซึ่งแนวทางของเราชัดเจนมา สามสี่ ปีนี้แนวทางการเล่นเราเป็นแบบนี้ ใครจะว่าแบบศูนย์หน้ามีหน้าที่ยิง มันก็ใช่ แต่ว่าคุณก็มองดูศูนย์หน้าของทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ละคน เขาก็ลงมาทำหน้าที่เกมรับ ลงไล่วิ่งไล่ในแดนคู่ต่อสู้ เช่นเดียวกันถูกต้องไหม อันนี้ยอมรับนะ ในขณะที่เขามองว่าวิกตอร์เยโคเรสไม่ใช่ศูนย์หน้าแบบนั้น ไม่ใช่ศูนย์หน้าแบบนั้น ย้ำไม่ได้ขิงไม่ได้บูลลี่ ไปดูกันและมีความคิดเห็นยังไงก็มาเม้นกัน เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ นะ เพราะว่าการที่ตัวเองเล่นในลีกโปรตุเกสและก็ยิงได้เยอะแบบนั้นหนึ่งเลย เรื่องคุณภาพของคู่ต่อสู้ยังวัดกันไม่ได้ ในขณะที่พอมาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยิงได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะ โดยเฉพาะแมตช์ที่เล่นกับเราเนี่ยแทบจะหายต่อมเลย เมื่อถูกพื้นที่วิ่งบีบ ถูก มีพื้นที่ให้เล่นน้อย ถูกการเพรสซิ่ง เหมือนกับว่ายังไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับ อย่างที่บอก ความชัดเจนของวิกตอร์เยโคเรสมันเลยเหมือนคล้ายๆลดน้อยถอยลงไป แต่เมื่อวานคนนี้กลับโผล่ขึ้นมา ในรายของเบนจามินเชสโก เชสโกนะครับ เมื่อก่อนนี้อยู่อาร์เบไลป์ซิกนะ อยู่เบไลอาอยู่อ่า อาเบซาบวกจะแบบพวกเรดบูลทั้งหลายนะอยู่ซาบวกในออสเตรเลียซึ่งออสเตรเลียเนี่ยทีม ซาบวกเนี่ยเป็นคนเป็นทีมที่ผลิตนักเตะดีๆหลายคนนะครับ นักเตะดีๆหลายคนนะก่อนอยู่อาเบซาบวกเนี่ยเรดบูลซาบวกก็ยิงสิบเอ็ด สอง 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 สามยิงสิบแปดก่อนที่จะย้ายมาอยู่อาเบไลป์ซิก ช่วงที่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย Arsenal เคยให้ความสนใจเคยเข้าไปพูดคุยกับตัวของ อ่า เชสโก้กับเอเย่นแล้ว ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ไลป์ซิกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้น ยัง ตัวของนักเตะยังมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากจะไปอังกฤษเท่าไหร่อยากจะขอฟักตัวเองให้แบบดีหน่อยเพราะตอนนี้อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นตอนที่เขา จะย้ายจากซาบวกไปอยู่อาเบไลป์ซิกเขาแค่อายุยี่สิบ ยังไม่อยากไป นะยังไม่อยากไปแต่หลังจากที่ Arsenal จีบณตอนนั้นนะครับ ยังคงจีบตลอดยังคงส่งแมวมองตลอด keep ความสัมพันธ์ระระดับทั้งนักเตะกับเอเจนต์แล้วก็ keep ความสัมพันธ์ระหว่างทีมกับทีมด้วยกันตลอดสำหรับอาเบ ไลป์ซิกนะครับก็เลยทำให้ เหมือนว่าสถานการณ์ณตอนนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคนะล่าสุดนะครับตอนนี้ตัวของอาเบไลป์ซิกซึ่งปีนี้ ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีหน้าปีหน้าทำผลงานอยู่อันดับเจ็ดไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปนะแล้วก็ ตอนนี้อาเบไลป์ซิกกำลังเดินทาง ไปทัวร์ pre-season ที่บราซิล ไปทัวร์ pre-season ที่บราซิลแต่ แต่ ไม่มีชื่อเบนจามินเชสโก้เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมด้วย ไม่ได้เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมด้วย มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เออนะเพราะเราต้องคิดกันเองนะโอเคแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมล่าสุดก่อนที่จะปิดฤดูกาลมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ทำให้ถึงขนาดที่ว่า ถอดชื่อออกจากการที่ไปทัวร์ pre-season อะไรทำให้ ซาบวกตัดชื่อของเบนจามินเชสโก ในการไปทัวร์ pre-season ที่บราซิลนะครับแล้วก็มีรายงานว่าไลป์ซิกพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอนะค่าตัวก็ประมาณอ่าเจ็ดสิบล้านยูโรประมาณเนี้ยนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านยูโรซึ่ง ผมว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างที่โอเคสำหรับตัวผมจะแพงถูกตอนนี้ผมไม่สนใจละมีราคาเท่าไหร่อยู่ที่เราจะสู้ไม่สู้นะครับในรายของ ที่บอกว่าทั้งพี่อเดเบต้ากับพี่มิเกลเดต้าได้พูดคุยและก็สรุปตกลงแล้วโอเคผมจิ้มคนนี้เนื่องจากว่าเขามองแล้วว่า ตัวของเบนจามินเชสโกได้พิสูจน์ตัวเอง ในลีกที่ซึ่งถือว่าเป็นลีกที่ หนึ่งในห้าที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป โอเคจากการผลิตประตูอะไรอาจจะน้อยแต่ว่าการที่ไปส่องกล้องมองดูตัวของเบนจามินเชสโกร่วมสามปีเนี่ย มันได้ข้อสรุปว่าคนนี้น่าจะเข้ามาตอบโจทย์เรา ถูกผิดไม่รู้นะเอาหน้าตอนนี้ก่อนซื้อมาแล้วจะดับซื้อมาแล้วอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้แล้วไม่ต้องไปคาดเดาด้วยซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็อย่างงู้นเดี๋ยวก็อย่างนี้มันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเขาจะจิ้มแล้วแสดงว่าเขาต้องมีเหตุผล มีเหตุผล ที่พร้อมจะจ่ายเงิน นึกออกป่ะ อ่า ไหนทั้งพี่ลุยส์ที่เขาเป็นประธานฝ่ายไฟแนนซ์ของเราอีกคนหนึ่งอ่ะที่เขาจะต้องมาร่วมหารือเจรจาด้วยอ่ะทั้งตัวของผู้อำนวยการนะครับตัวของทั้งไฟแนนซ์ทั้งโอพิต้าก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ยอมรับว่าตัวของ เบนจามินเชสโกเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็แล้วก็ทางพี่ฟาบิโอโรมาโนยืนยันมาแล้วนะครับว่า เราได้มีการพูดคุยเริ่มต้นเจรจากับ เบนจามินเชสโกแล้วนะและอย่างที่บอกครับในการทัวร์ pre-season ของอาเบไลป์ซิกที่ไปบราซิล ไม่มีชื่อของตัวเชสโกที่จะไปด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ แต่อย่างที่บอก เมื่อเขาเนื้อหอม เมื่อเขาก็เหมือนผู้หญิงงามที่ผมเคยพูดให้ฟังเมื่อวาน คนต้องจีบเยอะคนต้องลุมตอมเยอะนะอยู่ที่เราอ่ะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะมัดใจเชสโก้นะครับ อ่าบางบางข่าวเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งราคาเว่นเวอร์อะไรขนาดนั้นนะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันก็อยู่กับเงื่อนไขด้วยแล้วก็ทางอาเบไลป์ซิกเนี่ยพร้อมนะครับ ถ้าเผื่อมีทีมใดที่จะ จริงจังเข้ามาในการพูดคุยจะเป็นการจ่ายก้อนเดียวก็ได้หรือจะเป็นการผ่อนชำระก็ได้ อาเบไลป์ซิกไม่ติดอ่านี่ข่าวจากวงในมาเลยนะครับจะผ่อนเป็นงวดงวดก็ได้ก็ไม่ติดไม่ขัดเลยนะอ่าค่าฉีกสัญญาที่แบบเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยอยู่ที่แปดสิบล้านยูโร หรือประมาณหกสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ แปดสิบล้านยูโรนะ ลดหลั่นได้ไหมได้อ่ะจะไปก้อนเดียวได้ไหมได้หรือจะผ่อนชำระเป็นงวดๆก็ได้อาเบไลป์ซิกไม่ติด <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความสำคัญของเรากับตัวของอาเบไลป์ซิกและของเชสโก้ค่อนข้างดี ถึงขนาดมีข่าวว่าไปพูดคุยกันแล้วด้วยนะครับมีการพูดคุยอะไรกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกครับ รอเท่านั้น ระหว่างรอหาอะไรทำให้มีความสุขอย่าไปหัวร้อนอย่าไปเจอนู่นเจอนี่นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหโวยวายโวยวายนะครับในเรื่องของมาตินชูที่ผมบอกแล้ว นะที่สื่อไทยเอามาเล่น ที่สื่อไทยเอามาเล่นว่าประธานสโมสรเรียลโซดัสออกมาว่าไม่ได้อยากจะขาย ในอังกฤษไม่มีเลยข่าวนี้ ในอังกฤษไม่มีเลยข่าวนี้นะครับก็ได้แต่รอนะครับตัวของตัวของมาตินชูก็รอที่จะมา Arsenal เพื่อมาตรวจร่างกายซึ่งผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใกล้ตรงนี้แล้วนะเพราะว่ามันเปิดตลาดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจบการแข่งขันทุกสิ่งทุกอย่างจบเป็นที่เรียบร้อยหมดตอนนี้ก็จะเหลือที่จะ ทำเรื่องของการซื้อขายให้มันชัดเจนเพราะว่าถ้าทำระหว่างนั้นมันก็จะไปกวนใจนักเตะมันก็จะไปเสียสมาธินู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ลองตามดูกันเราสองคนนี้ก่อนนะในรายของมาตินชูกับในรายของเบนจามินเชสโกว่าจะยังไงซึ่งรู้แล้วเนี่ยน่าจะน่าจะนะครับส่วนในเรื่องผู้รักษาประตูโจกาเซียของเอสปันยอนโอกาสที่เราจะได้น่าจะไม่มีนะนะเพราะว่าดูแลข่าวทางนู้นตัวเอสปันยอนน่าจะไปบาร์เซโลนา นะน่าจะไปบาร์เซโลนามากกว่านะครับส่วนในรายของที่ว่าเอ๊ะปีกของเรอัลมาดริดจะไม่มีความสุขไหมของโรดริโก้อันนี้เดี๋ยวต้องรอ นะครับโรดริโก้ที่ตอนนี้ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ครับของเรอัลมาดริดก็คือชาบี้อลองโซและเดี๋ยวตัวเรอัลมาดริดเนี่ยจะต้องไปเตะ ชิงแชมป์สโมสรโลกผมเรียกอย่างนี้ละกันง่ายๆ ต้องไปเตะชิงแชมป์สโมสรโลกเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องข่าวนักเตะของเรอัลมาดริดตอนนี้ทางชาบี้อลองโซแบบปิดหมดเลยไม่คุยไม่อะไรทั้งสิ้นขอให้นักเตะ มีสมาธิกับ เกมที่จะเตะชิงแชมป์สโมสรโลกก่อนเดี๋ยวครึ่งเดือนอ่าแล้วเตะกันประมาณจบครึ่งเดือนมิถุนาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตลาดเพิ่งเปิดนะตลาดเพิ่งเปิดเพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้มายืนยันตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรอะไรที่มันชัดเจนเริ่มจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิ้นสุดก็คือการชูเสื้อถูกป่ะพี่น้องอยู่ที่ว่าระหว่างเนี้ยเราจะทำตัวอย่างไรก็มีความสุขกันไปนะครับ นะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทาง เปลี่ยนแผนที่หน่อยตอนแรกว่าจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางนะเพราะว่าจากกรุงเทพไปเมืองแพร่ก็ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอารถ อี วี ไป <laughs> ก็จะต้องแบบวางแผนดีๆไปได้ถึงตรงไหนแล้วก็จะไปเติมไฟอะไรตรงไหนนะครับก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกประมาณสักบ่ายๆแล้วก็จะไปถึงกะว่าจะไปสักครึ่งทาง คืนนี้ก็จะไปหาที่นอนที่นครสวรรค์นะไปหาที่พักแล้วไปหาเติมไฟอีกทีก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับก็จะไป ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพนะก็ประมาณรู้สึก ไปถึงแพร่ก็คงไม่น่าเร็วอ่ะไม่น่าช้าแหละเพราะว่าแต่ว่าพิธีการที่นั่นค่อนข้างเร็วก็จะทำให้ผมต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางหน่อยพรุ่งนี้ในการลงคลิปก็อาจจะเจอกันที่นครสวรรค์ <laughs> บรรยากาศก็อาจจะเปลี่ยนไปจากตรงนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการที่ได้พวกท่านได้หยุดพักยาวๆนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยแล้วก็ผมเองก็เดี๋ยวจะเดินทางแล้วครับก็ขอให้มีความสุขกันละกันนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็จะนำมา บอกต่อนะครับขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับในหลายช่องทางนะก็กำลังใจนั้นก็กลับคืนมาให้พวกท่านแหละเพราะว่าตอนนี้กำลังที่เรารู้ๆกันอยู่ครับเรื่องของการสภาพเศรษฐกิจสำคัญสุดไอ้เรื่องการเมืองการเมืองอะไรก็เรื่องของแม่งมันนะนะมันจะยังไงก็ต้องปล่อยมันไปเพราะเราเป็นการเรื่องเราควบคุมไม่ได้แต่เรื่องเราควบคุมตัวเองได้ก็เรื่องการใช้ชีวิตของการที่เราจะต้องทำยังไงพาตัวเองให้รอดในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับนครสวรรค์สวัสดีครับ <laughs>